สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงระลึกถึงนักบุญคิมแทยอนแบบอย่างความกระตือรือร้นในการประกาศพระวาจาของคริสตชน เช้าวันพุธที่ 24 พฤษภาคมเวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกพบปะสัตบุรุษในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์ณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตร วันนี้ในคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่องความกระตือรือร้นในการประกาศพระวรสาร พระองค์ทรงนำสัตบุรุษพิจารณาการเป็นประจักษ์พยานของนักบุญ อันดรูว์ คิม แทยอนชาวเกาหลีทรงยกย่องท่านที่แสดงออกถึงความกระตือรือร้นในการประกาศพระวาจาและทรงเทิดทูนการเป็นประจักษ์พยานที่ หาญกล้า ของนักบวชพื้นเมืองคนแรกของเกาหลีผู้นี้ที่พลีชีพเป็นมรณสักขีด้วยเพราะความเชื่อผู้เพียรพยายามแสดงความรักของพระเจ้าต่อเพื่อนร่วมชาติแม้จะถูกกดขี่ข่มเหงและต้องพบกับความยากลำบากนานับประการก็ตาม
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มแบ่งปันด้วยการพรรณนาถึงนักบุญ อันดรูว์ คิม แทยอน บาทหลวงพื้นเมืองคนแรกของเกาหลีผู้พลีชีพเป็นมรณสักขีด้วยเพราะความเชื่อของท่านพระองค์ตรัสว่า ชีวิตของนักบุญ อันดรูว์ คิมคือประจักษ์พยานที่ชัดเจนถึงความกระตือรือร้นในการประกาศพระวรสารท่านวางใจในพระเจ้าและภาคเพียรที่จะเผยแผ่พระวาจาแม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากและถูกกดขี่ข่มเหงก็ตาม แต่ถึงแม้จะอยู่ในช่วงของการกดขี่ข่มเหงอย่างป่าเถื่อนนักบุญ อันดรูว์ท่านก็ออกตามหาสมาชิกในฝูงแกะของท่านอย่างกล้าหาญผู้ที่ต้องกระเจิดกระเจิงไปเพราะกลัวจะถูกจับ
Cari fratelli e sorelle, buongiorno. In questa serie di catechesi
กลัวจะถูกบีบบังคับให้ปกปิดสถานะของตนไว้เป็นความลับ
che avremo, ci mettiamo alla scuola di alcuni santi e sante che,
ประมาณ 200 ปีที่แล้วประเทศเกาหลีเป็นประเทศที่มีการกดขี่ข่มเหงศาสนาคริสต์อย่างรุนแรงมาก
come testimoni esemplari, ci insegnano lo zelo apostolico.
ตอนนั้นการเชื่อในพระเยซูคริสต์ในเกาหลี
Ricordiamo che stiamo parlando dello zelo apostolico,
หมายถึงการพร้อมที่จะเป็นประจักษ์พยานแม้ ตัวจะต้อง
questo che noi dobbiamo avere per
ตายก็ตาม ฆราวาสคือกุญแจสำคัญในการถ่ายทอดความเชื่อในเกาหลี
annunciare il Vangelo.
ความเชื่อของพวกเขามีความสำคัญต่อการทำให้ความรักของพระเยซูเจ้า
Un grande esempio di santo della passione per l'evangelizzazione,
เป็น ที่รู้จักไปทั่วแว่นแคว้น
oggi andiamo a trovarlo in una terra molto lontana,
จากนั้นพระองค์ทรงนึกย้อนไปยัง
ovvero
สมัยที่อันดรูว์ยังเป็นเณรหนุ่ม
nella chiesa coreana.
ท่านเคยให้ความช่วยเหลือ
Guardiamo il martire e primo sacerdote coreano,
บาทหลวงมิชชันนารีจากต่างแดนที่ลอบเข้าประเทศมาอย่างลับๆเพื่อรับใช้ผู้คน
Sant'Andrea Kim Tae-gon.
ท่านกล้ำกลืนฝืนทนต่อความยากลำบากอันใหญ่หลวงเพื่อเห็นแก่พระวาจาพระเจ้าพระองค์ตรัสว่า
Primo sacerdote coreano. Voi sapete una cosa? Che L'evangelizzazione della Corea
ครั้งหนึ่งระหว่างการเดินป่าอันยาวนานท่ามกลาง
è stata fatta dai laici.
หิมะ ท่านถึงกับล้มลงไปกับ พื้นด้วยความอ่อนแรง
Sono stati i laici battezzati che hanno trasmesso la fede.
และเสี่ยงที่จะต้องแข็งตายไปบนพื้น ดินที่เต็มไปด้วยหิมะ
Non c'erano preti,
ทันใดนั้นท่านก็ได้ยินเสียงหนึ่งพูดออกมาว่า
perché non avevano. Poi,
ลุกขึ้น เถอะ
più tardi, ma la prima evangelizzazione l'hanno fatta i laici.
แล้วเดินต่อไป ท่านตระหนักได้เลยว่าในการเป็นประจักษ์พยาน ถึงพระวาจา
Noi saremmo capaci di una cosa del genere?
ท่านมิได้อยู่เพียงลำพัง
Pensiamo, è una cosa interessante.
และนั่นหมายความว่าพระเจ้า
E questo è uno dei primi sacerdoti,
จะไม่มีวันทอดทิ้งท่านเลย
Sant'Andrea. Sua vita è stata e rimane una testimonianza eloquente
ต่อมาพระองค์ ทรงยอมรับว่า ท้ายที่สุดความภาคเพียรในการติดตาม
dell'annunzio del Vangelo, lo zelo per questo.
พระคริสต์ และรับใช้ผู้คนก็ทำให้นักบุญ อันดรูว์ คิมต้องจบชีวิตลงด้วย
Circa 200 anni fa,
การเป็นมรณสักขี
la terra
สำหรับท่านแล้วการ
coreana fu teatro di una persecuzione severissima.
แสดงออกที่เป็นการสรุปตัวตนทั้งครบของการเป็นคริสตชนก็คือศิษย์พระคริสต์
I cristiani
ซึ่งแท้ที่จริงแล้วการเป็นศิษย์พระคริสต์หมายถึงการติดตามพระ
erano perseguitati e annientati.
เยซูเจ้า
Credere in Gesù Cristo nella Corea di quell'epoca voleva dire essere pronti a dare testimonianza fino a morte.
เดินไปตามหนทางของพระองค์ และสิ่งนี้ก็ส่งผลต่อการ มอบชีวิตของตนเพื่อพระวาจาของพระเจ้า
In particolare l'esempio di Sant'Andrea Kim
โดย ธรรมชาติแล้ว คริสตชนเป็น
lo possiamo ricavare da due aspetti concreti della sua vita.
ผู้เผยแผ่ธรรมและเป็น ประจักษ์พยาน เช่นเดียวกันกับที่พระเยซู
Il primo aspetto
เจ้าทรงเป็นผู้เผยแผ่ธรรมและเป็นประจักษ์พยานถึงพระบิดา
è il modo che lui doveva usare per incontrarsi con i cristiani, con i fedeli.
ชุมชนคริสตชนทุกกลุ่มและ ทั่วทั้งพระศาสนจักรก็เช่นกันที่จะได้รับอัตลักษณ์นี้มาจากพระ
Stante il contesto fortemente intimidatorio, il santo era costretto ad accostare i cristiani in una forma non manifesta
จิตนับตั้งแต่ วันสมโภชพระจิตเจ้า แล้วทรงตั้งข้อสังเกต
e sempre in presenza di altre persone,
ว่า เมื่อพระวาจามีชีวิตชีวาขึ้นอย่างครบถ้วนบุคคลผู้นั้นก็จะ
come se parlassero dal tempo.
ไม่นึกถึงตัวเองหากแต่
Allora, per individuare l'identità cristiana del suo interlocutore,
จะเป็นประจักษ์พยานถึงความเชื่อโดยทำให้มัน
Sant'Andrea metteva in atto questi espedienti.
กลับกลาย เป็นความเชื่อที่ถ่ายทอดได้
Anzitutto c'era un segno di riconoscimento concordato precedenza.
ตรงนั้นแหละที่ความลุ่มหลงในการประกาศพระวาจาถือกำเนิดขึ้น
Tu ti incontrerai con questo cristiano
และแม้ บริบทโดยรอบจะไม่เอื้อ อำนวย
e lui avrà questo segnale nell'abito o nella mano.
มันก็จะไม่เปลี่ยนแปลง ตรงกันข้ามมันกลับจะมีคุณค่ามากขึ้น
Dopodiché lui poneva di nascosto la domanda,
นักบุญ อันดรูคิมและผู้มีความเชื่อชาวเกาหลีคนอื่นๆได้แสดงให้เห็นว่า
sottovoce tutto, Tu sei discepolo di Cristo?
การเป็นประจักษ์พยานในการเผยแผ่ พระวาจาในช่วงเวลาที่เกิดการกดขี่ข่มเหงนั้น
Poiché altre persone assistevano alla conversazione, il santo doveva parlare a voce bassa,
ย่อม บังเกิดผลแก่ความเชื่อได้เป็นอย่าง มาก
pronunciando solo poche parole. Tu sei discepolo di Cristo? Ma a bassa voce perché era pericoloso. Era vietato essere cristiano lì. In effetti essere discepolo del Signore significa seguirlo,
ตอนที่อันดรูเป็นเณรอยู่นั้น ท่านต้องแอบหาทางให้การต้อนรับ บัตรหลวงมิชชันนารีจากต่างแดน
seguire la sua strada. E il cristiano
นี่มิใช่งาน ง่ายเพราะระบอบการ
è per sua natura uno che predica
ปกครองของเกาหลีตอนนั้นห้ามมิให้ชาวต่างชาติ
la testimonianza di Gesù, no?
ย่างกรายเข้ามาในดินแดนของเขาอย่างเด็ดขาด
Ogni comunità cristiana riceve dallo Spirito Santo
ครั้นเมื่อท่านต้องเดินทางไปท่ามกลางหิมะโดยไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย
questa identità e così la Chiesa intera
พอนาน
dal giorno di Pentecoste.
เข้าท่านถึงกับล้มลงไปกับพื้นด้วยความอ่อนแรงหมดสติ
Ed è a questo spirito che noi riceviamo
และเสี่ยงที่จะนอนแข็งตายอยู่บนกองหิมะ
nasce la passione Per l'evangelizzazione.
แต่ณตอนนั้นเอง
Questo zelo di Andrea Kim,
จู่ๆ ท่านก็ได้ยินเสียง หนึ่งพูด ขึ้นมาว่า
essa non cambia, anzi acquista ancora maggior valore.
ลุกขึ้น เถอะ เดินต่อไป
Sant'Andrea Kim e gli altri fedeli coreani
ครั้นเมื่อได้ยินเสียงนั้นแล้วอันดรูก็รู้สึกตัวพลางเหลือบไปเห็น
hanno dimostrato che la testimonianza del Vangelo
บางอย่างที่เหมือนกับเป็นเงาของใคร บางคนมานำทางให้เขา
data in tempo di persecuzione può portare molti frutti alla fede. Vediamo un secondo esempio concreto.
จากนั้นพระองค์ทรงตั้งข้อสังเกต ว่า
Quando era ancora seminarista,
ประสบการณ์ของประจักษ์ พยานชาว
Sant'Andrea doveva trovare un modo per trovare un sacerdote che venisse a missionare.
เกาหลีผู้ยิ่งใหญ่นี้ สอนเราถึงลักษณะสำคัญของความกระตือรือร้น
I missionari hanno fatto i laici, no?
ในการประกาศพระวรสาร นั่นก็คือความกล้าที่จะลุกขึ้นยามที่
Una volta,
เราล้มลง
pensate a questo che ha fatto Sant'Andrea, una volta
และในขณะที่นักบุญอันดรูล้มลง
egli
ตามความหมายทางกายภาพนั้น
camminò sotto la neve senza mangiare
นักบุญเปโตรเองก็ตกอยู่ในบาปเช่นกัน
talmente a lungo che cadde a terra sfinito,
กับการที่ท่านปฏิเสธพระคริสต์ถึง 3 ครั้ง
rischiando di perdere i sensi e rimanere lì congelato.
นี่แสดง ให้เราเห็นว่า เราเองก็สามารถที่จะลุกขึ้น
A quel punto all'improvviso
ได้เสมอแม้หลังจากที่เราพลาดล้ม
sentì una voce: alzati, cammina. Udendo quella voce, Andrea si ridestò,
ขณะเดียวกัน การที่เราลุก ขึ้นได้อยู่เสมอนั้น
scorgendo come un'ombra di qualcuno che lo guidava.
ก็เป็นเพราะพระเยซูเจ้าไม่มีวันจะ
Questa esperienza del grande testimone coreano
ทอดทิ้งเราเป็นอันขาด พระองค์ จะทรงอยู่
ci fa comprendere un aspetto molto importante dello zelo apostolico,
ใกล้ๆเราเสม อ จะทรงคอยหนุนนำใจเราและจูงมือเราไป
vale a dire il coraggio di rialzarsi quando si cade.
และ พระองค์จะตรัสกับเราอยู่เสมอๆว่าลุกขึ้นเถอะ แล้วเดินต่อไป
Ma i santi cadono,
พระเยซูเจ้าพระองค์เองคือผู้กลับคืนพระ
ma dai primi tempi pensate a San Pietro.
ชนชีพจาก ความตาย
Grande peccato ha fatto quello, eh? Ma ha avuto forza nella misericordia di Dio e si è rialzato. E qui noi vediamo Sant'Andrea, vediamo ciò che è essenziale nella nostra vita cristiana,
ที่สุดพระองค์ทรง สรุปโดยทรงยืนยันกับ สัตบุรุษว่า การกลับคืนพระชนชีพของพระเยซูเจ้านั้นคือธรรมล้ำลึกอย่างแท้จริงซึ่ง
cioè l'evangelizzazione. Questa è la strada.
มีรากฐานมาจากความเป็น
Ognuno di noi può pensare, ma io come posso evangelizzare?
ไปได้ที่เราจะลุกขึ้นจากการ พลาดล้มทุก
Ma guarda questi grandi.
ๆครั้ง
E tu pensa nel tuo piccolo.
และ นี่ก็คือบ่อเกิดของ พลังที่จะทำให้เราสามารถก้าวต่อไปข้างหน้า
Pensiamo noi, nel nostro piccolo. Evangelizzare la famiglia, evangelizzare gli amici,
ได้ จึงขอ แบบอย่างของนักบุญ
parlare di Gesù,
อันดรู
ma parlare di Gesù, evangelizzare
คิมแทยอน บาทหลวงชาวเกาหลีที่พ่อนำมาแบ่งปันวันนี้
con cuore pieno di gioia,
ช่วยเพิ่มพลัง ให้กับพวกเราเพื่อที่จะลุก
pieno di forza.
ขึ้นและก้าว
Questo lo dà lo Spirito Santo.
เดินต่อไปด้วย พี่น้องชายหญิงทั้งหลาย
Prepariamoci a ricevere lo Spirito Santo nel
จง อย่าได้ท้อแท้
prossimo Pentecoste
จงอย่าปล่อยให้ความชื่นชมยินดีใน
e chiediamole quella grazia, la grazia e il coraggio apostolico,
การประกาศพระวรสารอันหวานชื่นของเราต้องถูกแย่งชิง ไป
la grazia di evangelizzare,
และขอให้เราก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยพลังที่พระ
di
เยซูคริสต์
portare avanti sempre il messaggio di Gesù.
ประทานให้แก่ เรา
Grazie.